กลุ่มเปราะบางนี่เป็นกลุ่มพิเศษ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการดูแลก็ต้องพิเศษกว่าปกตินะครับขณะนี้เรามีตัวทัชชิ่งที่สำคัญก็คือ ศูนย์สรส ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชน
ค่ะ
ศูนย์ตรงนี้เป็นตัวรับเรื่อง
ค่ะ
เรื่องนี้เราเห็นในกรณีอย่างคุณมณฑลเนี่ยเราเห็นตั้งแต่กลางคืนแล้วแล้วตอนนั้นเนี่ยในศูนย์เองก็ออกไปจัดการแล้วก็คือออกไปรับเรื่องไปรับอะไรพวกนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ปัญหาของเขาเนี่ยเขาต้องการประท้วงนะครับก็ก็ก็เป็นเรื่องที่สามารถทำได้
ค่ะค่ะ
ทีนี้ประเด็นปัญหาคือของเราเนี่ยไม่ว่าจะมาทางไหนเราต้องช่วยดูแลหมดแหละ
อืม
นะครับก็พยายามที่จะเคลียร์พยายามจะเข้าไปดูแลพยายามจะเอ่อเอ่อทั้งทั้งที่สุโขทัยและทั้งที่อ่างทองอะไรพวกนี้ก็พยายามทีนี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปตรวจดูแต่ละส่วนว่าว่ามันหลุดไปตอนไหน
อืม
ท้องถิ่นเองที่นั่นและการที่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่มาสองปีมันเป็นประเด็นได้หมดแต่ว่าประเด็นที่สำคัญก็คือสิทธิของความเป็นคนพิการเนี่ยต้องได้รับการดูแลเป็นเบื้องต้นก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รายละเอียดอย่างอื่นค่อยคลี่กันไปแล้วก็เมื่อวานนี้ทางทางทางกระทรวงเองก็ดูแลเต็มที่ศูนย์ก็ดูแลเต็มที่นะครับเป็นเนื้อเดียวกันหมด
ค่ะ
แต่ประเด็นที่เราต้องค้นหาว่าระบบมัน error ตรงไหน
อืมใช่
error ตรงที่ว่าคุณจะเป็นนักโทษหรือเป็นอะไรแล้วแต่แต่ว่าสิทธิในการเป็นคนพิการต้องมี
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านรัฐมนตรีก็เลยคุยกับรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับรัฐมนตรีวราวุธคุยกับท่านอนุทินว่า
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยบัตรประชาชนที่เราคุยกันนักกันหนาว่ามันมีเอ่อเอ่อมันมีแค่แค่ว่าระบบที่สามารถจะบรรจุอะไรได้ก็ใช้บัตรใบเดียวเราจะใช้บัตรประชาชนในการรักษาพยาบาลก็ใช้
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะใช้แล้วทีนี้ในเรื่องคนพิการก็ใส่ไว้ในบัตรเดียวไปเสียเลยเขาพูดกันถึงว่าเมื่อวานคุยกัน
ค่ะ
บัตรนี้มันถูกดีไซน์ออกมาว่ามันจะมีพินด้วยก็คือว่าประชาชนจะเป็นคนถือพินแล้วประชาชนเป็นคนอนุญาตว่าให้อนุญาตเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพไหม
ค่ะ
เรื่องความเป็นคนพิการไหมอยู่กับที่เจ้าตัวทั้งนั้นเป็นคนอนุญาตระบบมันดีไซน์แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นไอ้ระบบที่มันดียังไงถ้ามันไม่ได้ใช้มันก็คือไม่มีระบบ
ค่ะค่ะ
ก็เมื่อวานก็คุยกัน
ค่ะ
ในเชิงโครงสร้างว่า
จะมีมาตรการที่ดูแลคนพิการเพิ่มเติมไหมคะเพราะว่าอย่างสมาคมคนพิการเขาก็มอง
อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าคนพิการเป็นกลุ่มเปราะบางต้องรับการดูแลเป็นพิเศษแล้วก็เรียนว่าคนพิการเนี่ยวันที่เจ็ดเดือนมีนาคมเนี่ยเราจะพิจารณามันจะเป็นวาระใหญ่ของกระทรวง
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เราจะดูองค์รวมทั้งหมดเลยคือตอนนี้เรามาดูเรื่องคนที่จะดู การที่จะดูแลคนพิการได้รัฐก็ส่วนแต่ว่าครอบครัวจะสำคัญ ดังนั้นเนี่ยเราจะมาพิจารณาเรื่องการสร้างความเข้มแข็งหรือว่าพัฒนาครอบครัวไทยนะครับ
ค่ะ
ครอบครัวไทยเนี่ยเพื่อ ให้มั่นคงนะครับเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
ปัญหาประชากร
ค่ะและกลุ่มเปราะบางทั้งหมดก็จะมีมาตรการที่มันเข้มแข็งมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ทั้งหมด มีมีมาตรการเฉพาะทางเฉพาะเด็ก
ค่ะ
คนพิการผู้สูงอายุ
ค่ะ อืม
ทั้งหมดจะเป็นวาระใหญ่มากในวันที่เจ็ดมีนาคม
ค่ะ แล้วผู้สูง